กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกระผมศุภชัยใจสมุทรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทย ผมคิดว่าวันนี้ประเทศไทยนะครับท่านประธานครับ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิง เราก็อยากให้บ้านเมืองมันเดินหน้าด้วยความสงบนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อมีกรณีที่เราเข้าใจว่าเป็นวันสุดท้ายที่เราจะมีการประชุมกันในสภาในสมัยนี้บรรยากาศมันก็ควรที่จะต้องคลี่คลายสบายๆแต่เมื่อทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครัฐบาลได้มีการเสนอให้เลื่อน ระเบียบวาระร่างพระราชบัญญัติ ปรองดองหรือนิรโทษกรรมเข้ามาเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องพูดคุยกัน กับผมขออนุญาตที่จะพูดในนามของพรรคภูมิใจไทย ว่าสิ่งที่ภูมิใจไทยเราเห็นมาตลอดก็คือว่าบ้านเมืองเราจำเป็นที่จะต้องปรองดอง ในวันใดวันหนึ่งนะครับ และผมคิดว่า ถ้าพวกเราที่นี่จำกันได้ก็คือว่า เราเคยมีคณะกรรมาธิการวิสามัญ เพื่อที่จะหาแนวทางในการสร้างความปรองดองแห่งชาติขึ้นมาและสมาชิกของเราก็ได้เป็นกรรมาธิการกัน และตรงนั้นเราก็ได้มอบให้สถาบันทางวิชาการของเราคือสถาบันพระปกเกล้าไปศึกษามา ในขณะเดียวกันเมื่อกี้เพื่อนสมาชิกก็ได้มีการบอกว่า ทางคอป.ก็ได้ไปศึกษามา ผมเชื่อว่าทั้งสิ่งที่คอป.ได้ศึกษามาก็ดีในสิ่งที่สถาบันพระปกเกล้าได้ไปศึกษาวิจัยมาเนี่ยมันก็มีความเหมือนกัน ก็คือการออกกฎหมายนิรโทษกรรมเป็นความจำเป็นอย่างหนึ่ง แต่ท่านประธานที่เคารพครับ ความจริงอีกหลายประการมันมีมากกว่านั้น สิ่งหนึ่งซึ่ง ผลงานทางวิชาการในการวิจัยได้เสนอก็มีเรื่องหลายเรื่องซึ่งจะต้องทำ นอกเหนือจากการทำกฎหมายนิรโทษกรรม สิ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือภูมิใจไทยเนี่ยนะครับไม่รู้สึกอะไรเลยครับถ้าว่าใครก็ตามที่ท่านตกเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีที่เกี่ยวข้องทางการเมืองได้รับการอภัยโทษไม่ต้องรับโทษและทำให้บ้านเมืองมาเดินหน้าต่อไปได้ แต่ผมดูเสมือนว่าวันนี้สิ่งที่ท่านเสนอมาแทนที่จะเป็นเรื่องของการสร้างความปรองดองกลับกลายเป็นการสร้างความขัดแย้งขึ้นมาใหม่อีกเรื่องหนึ่ง คำถามก็คือว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ปรองดองกัน ก็เป็นคำถามที่น่าสงสัยเพราะถ้าท่านเสนออีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เอาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ยัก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 กันไปยันกันมาจนในที่สุดเราหาข้อยุติไม่ได้ เมื่อสักครู่ท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสาธิตวงศ์หนองเตยก็ได้มีการเสนอความเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลได้มีการไปดำเนินการอย่างที่สถาบันพระปกเกล้าได้เสนอมาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสานเสวนา เรื่องของ Peace Dialogue หรือการไปให้ประชาชนทั้งประเทศได้มีโอกาสพูดคุยกันในการที่จะหาแนวทางร่วมกันมองอนาคตร่วมกันจูงมือกันทั้งเหลืองทั้งแดงมองอนาคตว่าประเทศนี้จำเป็นที่จะต้องเดินหน้าไปโดยพวกเราไม่มีความขัดแย้งไม่ทะเลาะเบาะแวงกัน เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดเป็นไปได้ไหมครับว่าวันนี้สิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ค้างอยู่เนี่ย ก็คือการที่ไปให้ประชาชนทั้งประเทศได้พูดคุยกันทุกสีได้พูดคุยกันว่าบ้านเมืองเราจะเดินหน้ากันไปอย่างไร เรารอผลสรุปตรงนั้นก่อนได้ไหมครับ ถ้าข้อสรุปตรงนั้นเห็นว่าการปรองดองของบ้านเมืองนี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรม ภูมิใจไทยก็ยินดีครับว่าท่านทักษิณจะต้องได้รับการนิรโทษกรรมเราก็ยินดีเหลืองแดงท่านใดจะต้องได้รับนิรโทษกรรมและทำให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปเราก็พร้อมครับ นี่คือภูมิใจไทยนี่คือจุดยืนของภูมิใจไทยที่ผมอยากจะบอกเมื่อกี้ไม่รู้ทับซ้อนว่าผมจะอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาเนี่ยผมเอาประเทศชาติครับ ผมเอาบ้านเมืองเป็นหลักครับคำถามก็คือวันนี้เราต้องตอบให้ได้ครับว่าเราจะสู้กันอีกนานเท่าไหร่ ผมดูว่าวันนี้พี่น้องประชาชนก็พร้อมที่จะถอยไปตั้งหลักในการที่จะเดินหน้าแล้วนะครับเหลือแต่พวกเราอยู่ที่นี่แหละครับ เหลือแต่พวกเราในสภาแห่งนี้แหละครับที่ยังยันกันอยู่ เราหยุดกันได้ไหมล่ะครับเรารอเงื่อนไขเงื่อนเวลาตรงนั้นได้ไหมเอาตามกติกาถ้าศาลเสวนาได้มีการดำเนินการกันแบบตรงไปตรงมาตามหลักวิชาการผลออกมาแล้วเรายอมรับ ว่าจะต้องทำเรื่องของการเยียวยาการที่จะต้องลืมอดีตให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ยโลกเขาก็ทำกัน ในโลกเขาก็ทำกันครับในประเทศต่างๆที่มีความขัดแย้งรุนแรงมากกว่าเรา วันนี้บ้านเรามันไม่ได้ร้าวลึก อย่างที่ประเทศอื่นเขาเป็นกัน ที่อื่นเขาร้าวกันลึกกันเรื่องความเชื้อชาติเรื่องศาสนาเรื่องดินแดน แต่บ้านเราความจริงมันก็คือว่า นักการเมืองเดินนำหน้าพาพวกกันมาต่างฝ่ายต่างก็มีพวกแล้วมาห้ำหั่นกันไปวันนี้ประชาชนท่านก็อยู่ที่เดิมแต่บรรดาท่านทั้งหลายที่เป็นนักการเมืองวันนี้ท่านก็เข้าสู่อำนาจพวกเรายังอยู่ในอำนาจแต่ประชาชนก็ลำบากมีท่านหลายท่านบอกว่าวันนี้ปัญหาความเดือดร้อนประชาชนมีมากมายทำไมเราไม่คิดที่จะแก้กัน ผมกลับเห็นว่าถ้าการออกกฎหมายนิรโทษกรรมและทำให้บ้านเมืองมันเดินหน้าไปเราก็ทำคู่ขนานไปได้แต่ผมขอเงื่อนไขอย่างเดียวครับอย่าเพิ่งรีบรอศาลเสวนาของรัฐบาลทำให้มันจบก่อนได้ไหมครับ ผมว่าใช้เวลาไม่นาน แล้วจริงๆวันนี้ท่านก็มารอไว้เนี่ยนะครับท่านบอกเสนอเลื่อนวาระและปิดสมัยประชุมรอ3 เดือน ท่านบอกว่ามันจะทำให้บ้านเมืองมันสงบไหมครับด้วยความเคารพผมก็คิดว่านี่คือการไปสะสมกำลังแล้วครับสีไหนสีไหนก็เตรียมตัวกันแล้วครับเปิดสภาเมื่อไหร่ท่านพิจารณาเรื่องนี้เป็นวาระแรก ตำรวจก็อยู่กันเต็มสภาบ้านเมืองมันก็จะเกิดความวุ่นวายวันนี้นักลงทุนทั้งหลายนักท่องเที่ยวทั้งหลายที่เตรียมจะมาบ้านเราก็เลยรอเลยบอกเฮ้ยต้องมาก่อนสิงหา หลังสิงหาเขารบกันแน่ เอาไหมครับ ต้องการให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ไหมครับถ้ามีก็จะได้เสนอเข้ามาเลยแล้วก็ลงมติกันวันนี้แต่ถ้าเป็นไปได้รอสักนิดได้ไหมครับเพื่อให้บ้านเมืองของเรามันเดินหน้าไปพร้อมกันผมพูดตั้งแต่คราวที่แล้วว่าเราอยู่กันไม่นานนะครับแผ่นดินนี้เนี่ยอยู่กันไม่นานเพราะฉะนั้นรักษาแผ่นดินอันเป็นแผ่นดินที่น่าอยู่นี้ไว้ให้อยู่กับเรานานๆไม่ดีกว่าเลยครับให้ลูกให้หลานเราท่านรอสักนิดได้ไหมครับผมเสนอให้รอสารเสวนาแล้วหลังจากนั้นเราก็ว่ากันครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ท่าน